สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับ คลิปนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อร้อยเอ็ดครับผมครับฉายา เลขติดบนครับไม่เข้า ให้ทุบครับพี่น้องเนาะนี่ครับ เลขพ่อร้อยเอ็ดว่างหันกอดข้อกันมาอีกเด้อครับผม ครับแปดกับเก้า ครับเพื่อเลขติดบนนี่ครับพี่น้องเนาะไปทางล่างมาพร้อมครับผมเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด เพิ่นให้บนเจ็ดแปดครับผม ให้เลขบนล่างเก้าแปดครับ เพิ่นจะมีสองสูตรเด้อครับผมสูตรเด่นบนหรือว่าติดบนแล้วก็สูตรเด่นบนล่างครับพี่น้องเนาะ พ่อร้อยเอ็ดครับผมเต็มเต็ม ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปรับชมรับฟังต่องวดกับพ่อครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อร้อยเอ็ดครับเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อร้อยเอ็ดครับผม
ครับสวัสดีจ้ามาเชียร์ครับตามเชียร์ เอฟ ซี สวัสดีนะครับเด้อครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ โอ้ เสียงสดใสเลยพ่อ ถือเลข <laughs> เต็มเต็มเลย <laughs> ครับ นี่แหละครับผม
เออก็ยัง
พ่อร้อยเอ็ด
ถือแต่มันดีกว่าผิด
แมนแมน ครับ
มันดีกว่าผิดครับ
อ๋ออย่าลืมกดติดพอไว้ครับ
เบิ่งอยู่
ครับพ่อ
พอก็เบิ่งคอมเมนต์อยู่
ครับ
บางคนก็ว่ามันหลายตัวหลายตัวก็อดเอามันถือมันก็ดีกว่าผิด
แมนอยู่พ่อ
คันผิดมันอ้างมันบ่ได้ตังตัว
อ๋อสงสัยเพิ่นจะคอมเมนต์ที่ว่าเลขชุดนั้นมั้งพ่อหลุดเนาะพ่อเนาะ หลุดสุดสิบสอง
ก็ บอกเอฟ ซี อยู่หมายความว่าสิบหกตัวนี่คือมันบ่ได้ไปซื้อทั้งหมดพ่อก็เคยบอกอยู่
ครับ
ก็คือเฮาล็อกใดล็อกใดก็คือตัดไปเลย
อืมเอาเป็นล็อกไป
ตัด เออซื้อทั้งสิบหกตัวสิบหกตัวมันก็มันก็หลายแล้วเนาะมันก็มันบ่หลายอย่างได้ถึงสิบหกตัว
ครับ
ก็ค่อยๆตัดเอามักตัวใดมักล็อกใดก็ค่อยตัดเอาเอาว่าเป็นยังไงงวดนี้สิตัดให้คักๆ
ครับ วันนี้คลิปนี้ครับผม เลขพ่อร้อยเอ็ดมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับ เลขชุดที่ว่าบ่ให้ทุบหำนี่ตัวใดพ่อ
ครับเลขสี่ตัวเลขติดบนเท่านี้แล้ว
ครับผม เลขติดบน
เอา พร้อมไหม
พร้อมแล้วพ่อ
ครับมื้อเช้าพ่อก็หยิบขึ้นมาเฮ็ดข้าวข้าวเดียวพอดีงานเขาก็เลยได้ไปงานมันพ่อ ก็พ่อพ่อพ่อชัดเจนนี่ดอกชัดเจนนี่ดอกแต่ว่าก็สิมา ให้อีกรอบนึงพร้อมพุ่นละพร้อมพร้อมเลขสิบ สิบหกตัวแล้วก็พ่อสิตัดตัดตัดออกมาให้พุ่นละรับจาก
ครับผม
รับจาก เจ้าหน้าพุ่นละพ่อสิตัดให้ทั้งเบิดนั่นล่ะ
ครับ
เอ้า
เลข เลขติดบนครับผม
อ้าว
ครับพ่อ
เลขติดบนครับ ศูนย์หนึ่งแปดเก้า
ศูนย์หนึ่ง แปดเก้าอีกแล้วครับผมศูนย์หนึ่งแปดเก้า
ติดบนจังได้ก็เห็นแท้ๆ
ครับผม
บ่สองตัวกับตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ เอาดึงบนลงมาจากให้มันเหลือจากสามตัว
เด่นบน
ครับ เออ แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
อันนี้คือตัวตัดออกมาเดี๋ยวพอติดตัดให้ลงไปอีกพุ่นละรอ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 พอกลับมาพุ่นละเด้อ
ครับ พอไป
ครับ
ภาคใต้ได้ครับผมครับ พอดี
จังติดตัดให้
ลูกสาวเรียนจบพอดีครับ แปดเก้าศูนย์
ครับวันนี้เอาตัวตัวตัวติดไปก่อน
ครับพ่อ
เอาคลิปหน้าเดี๋ยวพอ
ถ้ามักชุดเต็มกับสี่ตัวนี่เด้อครับพี่น้องครับเสียดายหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ แปดเก้าศูนย์นี่พอดึงมาแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะ มาขาดให้เหลือตัวเดียวครับ แล้วก็ประกบคู่ครับ
ครับ อันนี้นะมันจะได้ตัดออกจากแปดตัดลงไปเป็นบนแล้วก็เป็นล่าง
เลขพ่อร้อยเอ็ด
พร้อมกับเลขชุดสิบหกตัว
ครับ
นั่นแหละคลิปต่อไปไปทั้งเบิด
โอ้ ก็คือว่าเลข เลขติดตัวนี้เป็นติดบนล่างบ่พ่อ
มันเป็นเลขติดบน
อืม
เลขติด แต่ว่าพอที่เอาเป็นเลขบนล่างหามันมาตัวใดตัวหนึ่งทั้งเบิดเนี่ยหามันมาทั้งทั้งบนทั้งล่างจังซี่แหม
ทั้งล่าง อ๋อแต่ว่าอยู่ในนี้พ่อจะดึงพ่อจะดึงไปบนล่างอีกตัวหนึ่งใช่ป่ะครับผม
เพราะว่า ไปอีกบนล่างอีกตัวหนึ่งเพราะว่า
โอเค
บทมันเป็นเป็นเป็นบนนั่นแหละแต่ว่ามันเคยติดล่างมาน้ำลายน่ะนะ
ได้ได้ครับผม
ปกติ เป็นเป็นเป็นบนล่างน้ำเพิ่งวัดบางหันเห็นบ่
ครับ
แล้วก็ดึงเจ็ดกับดึงเก้าออกไป นั่นแหละ
นี่แหละครับผม เอา อีกจักประมาณมือใดนะพ่อไปไปจักมือ ลงไต่
พอสิไปจากไปจากอาทิตย์นี่ละ
อาทิตย์หนึ่งเนาะครับผม หลังจากมาครับพอจะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วพอกลับมาแล้วพอโทรหา
ครับพ่อ เอาเดินทางปลอดภัยครับผม
พอกลับมาแล้วพอโทร
นี่แหละครับผมก็ติดเราเลขเด่นไปก่อนครับพี่น้องเนาะ ศูนย์หนึ่งแปดเก้า คัดออกมาบนอย่างเดียวคือแปดเก้าศูนย์ครับ พ่อร้อยเอ็ดครับ เขามาเชียร์กะสิรบกวนพ่อสักนิดเด้อครับพ่อบัดนี้ครับ ขอบพระคุณพ่อร้อยเอ็ดครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เอาครับงวดว่างหันเพิ่นก็ได้ครับพี่น้องเนาะเต็มเต็มเลยเลขเพิ่น ครับเพิ่นก็ เล่น ถ้าเล่นลักเจ็ดกับพี่น้องเนาะก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าเล่นลักเก่านี่ครับเต็มเต็มครับผมเก้าแปด เลขพ่อร้อยเอ็ดครับ งวดนี้เพิ่นวางเลขเด่นไว้ก่อนได้ครับผมวางเลขเด่นไว้ต่องวดก็คือ เลขติดบนครับผมครับท้าพิสูจน์เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ไม่เข้าให้ทุบหำคือว่าครับพี่น้องครับผมศูนย์หนึ่งแปดเก้าเด้อครับผมศูนย์หนึ่งแปดเก้าครับ แล้วก็เพิ่นก็ดึงลงมาอีกครับพี่น้องเนาะ แปดเก้าศูนย์ครับผม เลขติดบนครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของพอครับเอาก็มีอีกหลายเสี้ยนหลายสำนักครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาเชียร์จะมานำเสนอครับ บ่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่ใจดีครับผม หกตัวมาครบบนล่างโอ้งวยว่าหันมาเทิงบนเทิงล่างเสียดายไปตัดแปดออกครับผม นี่ครับ ปู ดับเบิลยู ครับ มาครบบนล่างครับเต็มเต็มเลยครับพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าคลิปหน้าครับผม สูตรร้อยมาลัยก็มาเชียร์ครับผม ว่าหันเด่นเก่ากับศูนย์ เลขตัวสุดท้ายที่หอยก็คือแปดด้วยครับผมนี่ครับ งวดก้อนหนานั่นครับพี่น้องเนาะครับ เลขออกเก้าหกกับหกหนึ่งนี่ก็มาเชียร์กับเขาด้วยครับผมนี่ เด่นแปดกับหนึ่ง เลขหอยทั้งไตกับหกเจ็ดแปดครับผม เลขออกหกหนึ่งกับเก้าหก ครับเดี๋ยวจะปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้องเลขสูตรร้อยมาลัยครับผมครับ เอา นี่แหละครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข กับพ่อร้อยเอ็ดครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ